สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SIPCOLD แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม Ragnarok X Next Generation ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Ranger Hybrid เนาะที่ทุกคนถามหากันหลังจากที่ผมได้ลงคลิปอ่า solo boss ไป ซึ่งคลิปที่คนดูเยอะสุดน่าจะเป็นอ่าคลิป solo Moloch เลยกัน เพราะว่ามันเป็นการแบบโซโล่จริงๆนะ ใช้ตัวเดียวเลย ส่วนบอสอีก สองตัวเนี่ย ไอ้ Time Holder กับไอ้อะไรนะดาบขาวอะ่ะก็คือ ลองใช้ตัวเดียวแล้วไม่ไหวจริงๆ ก็เลยขอเป็นการ solo play two character แล้วกันก็คือเล่นคนเดียวแต่เล่น สอง ตัวอะไรอย่างนี้ เดี๋ยว ขอทักทายชาวต่างชาติหน่อยแล้วกัน เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยสนใจค่อนข้างเยอะ เม้นมาเยอะมาก ขอดูตัวหน่อยนู่นนี่อะไรอย่างนี้ ขอดูบิวหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็ Hello everyone, today I gonna review detail this character. Thank you for follow. Let's go to see guys. มาที่ stat เลยทุกคน ตัวนี้ก็จะมีค่าหลักๆก็คือ index เนาะ จะให้ถัวเฉลี่ยประมาณแบบเท่าๆกัน ดูในเรื่องของการอัพเห็นไหม จะถัวถัวให้เท่าๆกันนะ อืม ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับ stat ของสไนนกเนี่ยที่แนะนำนะ luck ให้มีประมาณสัก สองร้อยยี่สิบ ขึ้นไปอะทุกคน คือขั้นต่ำยังไงก็ต้องมี สองร้อยยี่สิบ แต่ควรจะทำให้ได้สักประมาณ สองร้อยสี่สิบ ประมาณนั้นแล้วกัน ผมว่ามัน มันก็น่าจะนกออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บวกกับอาวุธเงาบวกกับอะไรอีก ผมแนะนำให้ค่า luck อยู่ที่ประมาณนี้แล้วกัน สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยหกสิบ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันกันแล้วกัน เอา เอา stat หลักๆแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวดู stat หลักๆกันก็เอา P pen P pen นี่ P pen ดิบ จะคิดเป็น final ออกมาได้ แปดสิบแปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู P pen ทั้งหมดรวมกันเลยว่าเท่าไหร่ P pen รวมอันนี้ สามร้อยสี่สิบสอง นะ สามร้อยสี่สิบสอง กับ แปดสิบแปด ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อยสามสิบ กว่า อะไรประมาณนั้น อ่ะ แล้วก็ P damage bonus ตัวนี้เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองหก นะ เออนี่ยังไม่รวมกับ buff รวมอะไรอีกนะ พวกค่า pen พวกค่าอะไรเงี้ย อ่ะ อ่ะ เรามาดูแค่ค่าหลักๆเนาะ ค่า เอส พี ดี ก็ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า บวกกับ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง นะ โอ้โห ก็เท่าไหร่อ่ะ พันสาม พันสี่ อ่ะ ประมาณนั้นตีไปคร่าวๆ ขี้เกียจบวกเลขแล้ว <laughs> Final Damage Bonus สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Cri Damage Bonus สองอันเราไม่ต้องพูดถึง cri cri เราไม่นี่ cri cri เราไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว Physical Life Steal ดูดเลือด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เยอะมาก ก็หลักๆก็น่าจะเป็นมาจาก ไอตัวสัตว์เลี้ยง แล้วก็การ์ดนะ เรามาดูในส่วนของเรื่องโบนัส to เผ่าแล้วกัน ส่วนมากก็น่าจะฝากสมุดนะทุกคน ฝากสมุดแล้วก็อาจจะการ์ดนะ ไม่แน่ใจอ่าไอไอพวกเนี้ยคือได้จาก skill ของ snipe อยู่แล้ว เนี่ยได้เยอะมากแล้วยิ่ง dex เยอะก็ได้เยอะนะทุกคนตอนเนี้ยแบบมันปรับมาก็โอเคเลย อ่าต่อไปอ่าโบนัสธาตุแล้วกันมี neutral อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ holy อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะก็สำหรับ snipe นกเนาะก็จะเล่นเป็นสาย neutral นะเพราะว่านกมันจิกออกเป็น damage neutral อ่า ก็พี่เขาก็จะบิวออกมาเป็นอ่าธาตุ neutral ประมาณนึงก็หลักๆก็จะไปเน้นที่ขนาดนะเนาะเนี่ย ตีขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีขนาดเล็กบวก หนึ่งร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ เยอะเยอะเลยเยอะเยอะโอเคในส่วนของรายละเอียดเนาะก็โอเคละ ต่อไปเราไปดูที่อุปกรณ์สวมใส่กันเลยทุกคนชิ้นแรกธนูนะ ธนูนี่จะเป็นธนู Archangel นะทุกคนธนู Archangel เนี่ยมันจะได้ในส่วนของค่า neutral เว้ยตอนแรกอะ ถ้ายังไม่อัพขีดมันจะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเท่าที่ผมจำได้ถ้าถ้ายังไม่อัพขีดจะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เว้ยเนี่ยอันนี้พี่เขาไปอัพขีดมาขีดหนึ่งแหละก็เป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ค่า neutral มา เลย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของเรื่อง Enchant นะ ออฟแมวก็เป็นอ่าออฟกิฟอืม P damage bonus P pen แล้วก็การ์ดนะการ์ดเป็น Osiris Osiris Head ดาวสามใบไม่ได้มีอัพดาวแค่ตอนนี้ทุกคนมีโหพวกการ์ดประดับอะไรเขาอีกอ่ะ อืมแล้วก็เมกาโลดอนนะ หนึ่งใบ อ่าแล้วก็การ์ด อ่ากิจอุลตร้าแมนได้ อ่า damage ที่ damage ขนาดกลาง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ขนาดเล็กบวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคือหลักๆเลยอะเห็นเซตไหมเห็นเซตไหม โคตรเดือดตีบอสแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานสิบวิอืม แต่มันต้องใส่ทั้งหมดกี่ใบอ่ะ อันนี้หนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบอ่าโอเคอันนี้ใบหนึ่งนะอันนี้ใบหนึ่งละ อ่ะต่อไปมาดูส่วนของเสื้อนะ เป็นตอนนี้ใส่ชุดเป็นชุดโอดินอยู่อันนี้ก็เป็นออฟอ่าออฟไพยอนสิบสาม สิบสาม สิบสามออฟไพยอนนะ อ่านี่เบนดากอนอันนี้ก็เป็นอ่าการ์ดกิจกรรมนะน่าจะเป็น น่าเป็นอ่าสลามปะกิจกรรมเนี้ยผมไม่ชัวร์แต่น่าใช่นะน่ากิจกิจสลาม อืมอันนี้ก็ทำให้ถึกขึ้นเยอะเลยทุกคนเป็น reduction นะเนี่ยเมื่อรับ damage สะสมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี จะเพิ่ม Final Damage Reduction ของตัวเอง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน หก วิ เนี่ยอันนี้คือได้เยอะมากนะทุกคนคือแม่งโคตรดีอ่ะจริงๆเบนดากอนเนี่ย แต่ต้องใส่อ่าเป็นเซตนะ Day Night และ Head พร้อมกันก็คือสามใบเนาะ อันนี้ Day ละ อ่ะต่อไป First Ultraman ก็เนี่ยนี่ไงเข้าเซตอันเนี้ยใบที่สองแล้ว อืมหลักๆเลยอ่ะคือมันได้ถึกด้วยแล้วก็ได้ตีบอสแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุกคนแต่ต้องใส่ครบนะ อ่าเรามาดูกันอันนี้สองใบนะ Ultraman ต่อไป มัฟมัฟ มัฟก็เป็นออฟอ่าออฟไพออน ออฟอินไพออนนะอ่าเบนดากอนมาแล้วใบที่สองไนท์ อ่า Max เอช พี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วิด เจ็ดสิบสองจุดห้า แล้วอุลตร้าแมนทาโร่ ก็ Final M Damage Reduction เนี่ยถ้าเป็น M Damage Reduction เนี่ยจะทน skill บอสได้โหค่อนข้างดีนะทุกคน คือถ้าเราไปตีบอสเนี่ยแล้วมี M Damage Reduction เยอะเนี่ย โดน skill บอสนี่คือแบบลดความแรงของมันไปได้เยอะเลย แล้วเราเป็นสายโซโล่บอสอยู่แล้วโหยังไงก็ต้อง มีไว้ อันนี้ใบที่สามแล้วปะ ใบที่สามแล้ว อ่าต่อไปรองเท้านะรองเท้าก็เป็นอ่าออฟไพออนนะออฟอินไพออน แน่นอนครับเสือขาดไม่ได้เลยสำหรับสายล่าบอสยังไงก็ต้องมียิ่งโซโล่นี่ควรมีเลยเสือ อ่าแล้วก็ อ่าอันนี้ เบนดากอนนะ ใบที่เท่าไหร่แล้วใบที่สามแล้วป่ะครบแล้วป่ะเออเบนเบนดากอนนี่ได้ Max เอช พี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้านทานสถานะด้านลบ พี วี พี คือหลักเนี่ยมันได้อย่างที่บอกนะพอใส่ครบเซตปุ๊บได้ Final Damage Reduction สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก โคตรถึก โอเค ต่อไปประดับ ประดับนี่จะเป็น ประดับ Dex กับ Int นะ ออฟ Dex นี่ ออฟ Dex นะทุกคน <laughs> ประดับไม่ใช่ออฟเจาะออฟธาตุนะทุกคนออฟ Dex นะ เออ ออฟพายอน Dex นะอันนี้ เอ้ยประดับนี้มันดีอย่างหนึ่งไว้ทุกคนนี่ ได้โบนัส damage to บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วบวกกับที่ snipe มีอีกอะก็กลายเป็นตีเผ่าแรงขึ้นอะเหมือนเราออฟเผ่าไปเลยอะทีเนี้ยแม่งเจ๋งจริงเนี่ย โอเคเลย อ่าในส่วนของการ์ดนะเป็นการ์ดหมู เป็นการ์ดกิจสลามนี่แหละอืมการ์ดหมูนะสองใบเลยแล้วก็ประดับ Int ประดับ Int นี่ก็ได้โบนัส damage to enemy human ก็ตีพวกอะไร Orc อะแรงขึ้น เป็นออฟ Dex ครับทุกคนออฟ Dex พายอนนะครับ ไม่ใช่อ่าธาตุไม่ใช่เจาะนะ <laughs> การ์ดโอซิลิสนะการ์ดอันนี้เป็นการ์ดโอซิลิสอัพดาวแล้วด้วย ตายแล้วจะฟื้นคืนชีพได้นะสำหรับเนี่ยสายล่าบอสก็แจ๋วแจ๋วเลยสมมติว่าเราไปล่าอ่าตัวอมราคนเดียวใช่ไหมเรายืนยิงแม่งเลยหลบแค่ไอตัวคาลิเบิร์ตเวลาแทงแค่นั้นเลยพอ อมราระเบิดปุ๊บเราก็ไม่ตายเราก็ยืนยิงไปโซโล่ เนี่ย ประมาณสามสิบวิก็ตายแล้วตอนเนี้ยเราโซโล่ไอตัวอมราอืมมันง่าย Final อัพดาวมาก็ได้ Final Prepend ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็นี่ก็เป็นการ์ดหมูอ่ะการ์ดหมูสามใบอ่ะยัดเข้ โอเค อ่ะต่อไปมาที่ talisman talisman ก็ออฟ Dex นะทุกคน แล้วก็การ์ดก็เป็นมาร์ทเฮดอัพดาวนะ อัพดาวมาก็จะเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนแรกมันเท่าไหร่วะสิบสองหรือเปล่าใช่ไหมน่าจะใช่นะเจ้าที่ผมจำได้ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นไซตามะนะ เป็นกิจวันพันแมนเนาะ ได้ Final Prepend มา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้ก็ เซตมันก็โอเคนะทุกคนแต่หลักๆเลยคือพี่เขาอยากให้มัน balance นะนะ P pen กับ P damage bonus อะก็เลยเลือกเป็นการไซตามะมาเป็น P pen ตรงนี้ โอเค ไปที่ costume costume เนี่ย หมวกเป็นหมวกออกเนาะสำคัญหลักเลยอยู่ที่การ์ด ดูดิ การ์ดหมูสองใบอ่ะ โอ้โห ซึ่งแม่งคุ้มมากทุกคน มันได้ตีขนาดใหญ่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วก็ตีขนาดเล็กบวกอีก สามสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือแบบโหดจริง อันเนี้ย คือผมว่าแม่งคุ้มจริงเว้ยการ์ดเนี้ย ถ้ามีงบจริงๆอ่ะ ก็ซื้อไว้ดีกว่า ต่อไป ในส่วนของตา ผ้าปิดตา ผ้าปิดตาคิมิล่าเนาะ อ่ะ ใส่ออกแน่นอนอยู่แล้ว ต้องใส่ออกหนึ่งใบการ stun เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดอุลตร้าแมน อ่า ดูดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือดแรงมาก อ่า แล้วก็ได้เนี่ย นะเนี่ยครบเซตอีกอย่างหนึ่งละ เพิ่ม damage ตีบอส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ต่อไปปาก ในส่วนของปากนะ ปากก็ใส่การ์ดหมูนะทุกคน ตีขนาดใหญ่ สามสิบหก ตีขนาดเล็ก สามสิบหก การ์ดหมูอีกสองใบทุกคน การ์ดหมูสี่ใบแล้วอะเฮ็ดเค ไม่แรงได้ไง ไส้ในแน่นๆนะทุกคน เออ ต่อไปไปดูบันทึกการต่อสู้แล้วกันทุกคน บันทึกการต่อสู้ตัวนี้ก็เป็นปลดอินขั้นแรก Final P Damage Bonus ขั้นแรก แล้วก็วิทขั้นแรก Max เอช พี ขั้นแรกนะ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะต่อไปไปดูอาวุธเงานะทุกคน อาวุธเงาตัวนี้เป็นเงาแปดนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าขั้นหน้าพิมพ์ลายหนังสืออะไรเงี้ยใส่อะไร อ่ะเดี๋ยวไปดูที่จารึกกันก่อนเลย จารึกเนี่ยเอาจริงก็คืออัพทั้งหมดเลยนะ ยกเว้นคริ คืออย่างที่เรารู้กันนะว่าเราเล่นสายเจาะเราก็ไม่อยากให้คีออก เพราะคีออกแล้วมันจะเบากว่าอยู่แล้วเนาะ อ่ะ อัพทุกอย่าง ยกเว้นคี ต่อไปขยาย ขยายนี่ก็อัพทุกอย่างยกเว้นคีเหมือนกันครับทุกคน คริยกเว้นคีเลย พอยเหลือก็มาลงอะไรพวกนี้ อืม อ่ะ ต่อไปขั้นหน้า ขั้นหน้าเนี่ย จะใช้อันสุดท้ายเลย ก็คือ improve ที่ได้ อ่า ดูดเลือดเพิ่มขึ้นมานะ ก็พวก Double Staff เนี่ย เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ต้องเอามา นี่ เอานี่แหละดีที่สุด สำหรับตอนที่เงาเรายังไม่ได้นี้ก็ใช้อันนี้แล้วกัน อ่ะที่เห็นไอ้ตัวนี้มันอัพไปถึงหกอะไรเงี้ยก็ อ่า เพราะว่ามันมาจากบาทนะ ตัวเนี้ย น่าเป็น Energy Beat หรือเปล่าวะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ สักอย่างนึงกัน แต่เงาอ่ะมันถูกย้ายมาจากบาทนะทุกคน มันก็จะถูกอัพ skill บาง skill ที่แบบอาจจะไม่ได้ใช้ในสไนนะ อืม แต่พอเป็นสไนแล้วก็นี่ใช้นี้เนาะ ต่อไปพิมพ์ลาย พิมพ์ลายเนี่ยเห็นปะ <laughs> ถูกย้ายมาจากบาท อัพ Focus Shot มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม อ่าโอเค พิมพ์ลายแน่นอนอยู่แล้วครับ Falcon Mastery เพิ่มอัตราการเกิดมากขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความแรงอีก อินบวกเด็กคูณ ยี่สิบ อ่ะ มีโอกาส stun อีกโคตรแจ๋วอันนี้ แล้วก็ที่หนังสือ หนังสือก็ใช้อันสุดท้ายเหมือนกันครับ เพราะว่ามันทำให้ นกออกแรงขึ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปพันธสัญญา พันธสัญญาสำหรับตัวนี้นะ ใช้เป็น เพิ่มโอกาสหมาออก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อืม คืออื่นเราไม่ไม่ได้ใช้อะนะ อื่น อ่า Precision Shot นี้ก็เป็นสำหรับสาย พี วี พี แต่วันนี้จะมาพูดถึง อ่า พี วี อี พูดถึงสายล่าบอสนะเนาะ อันนี้ก็จริงๆผมว่าก็ดีนะ แต่เดี๋ยวค่อยมาพูดถึง เอามาพูดถึงอันนี้ก่อน โอเค ใช้ตัวนี้ Spirit Spirit ก็ไม่มีอันไหนเราใช้อะนอกจากอันนี้อยู่แล้วอะ Age Tamer เนาะ Age Tamer เราต้องอัพใน skill อยู่แล้วอะอ่า โอเค ต่อไปไปที่สัตว์เลี้ยงทุกคน สัตว์เลี้ยง สำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ ก็หลักๆจะใช้อยู่สองอันนี้แหละ กบกับหมา คือหมาหมาเน่าเนี่ยจะใช้สำหรับ พี วี อี เนาะสำหรับล่าบอส ฟาร์ม แล้วก็ กบเนี่ยใช้สำหรับ พี วี พี อ่ะสำหรับหมาเน่านะ เราก็จะเน้น stat ไปที่ P Damage Bonus กับ P Pen แน่นอนอยู่แล้ว ต้องสอง stat นี้สำคัญ อ่ะ อันนี้พี่เขาก็รีมานะ จนได้เนี่ยแหละ P Pen ห้าสิบสาม P Damage Bonus สี่สิบหก พี ดี เค เท่านี้ อ่า ดูดเลือดมาเยอะจัดหน่อย ดูดเลือด อ่า หลักๆเราก็เน้นสอง skill นี้ เอ้ยสอง stat นี้ แล้วก็ skill เขาก็ skill นี้สำคัญเลยนะหมาเน่า อันนี้ก็อะไรเจาะ reduction เจาะ P Damage Bonus เจาะเกราะ อ่า เวลสี่เวลห้า อันนี้ หมาเป็นหมาหกดาวนะ ต่อไปไปดูกบกัน กบนี่กบเดือดนะเจ็ดดาว เพราะว่าสมัยที่เล่นบาทนี่คือใช้กบ พี วี พี นี่เดือดเดือดเลย stat หลักๆของกบเนาะก็ต้องเป็น พี วี พี แน่นอนอยู่แล้ว โอเค พี วี พี P Damage Bonus ห้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืม แล้วก็ P Pen ก็เยอะมากนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะหลักๆเลยของ พี วี พี เนี่ยยังไงเราก็ต้องเน้นเจาะกับเน้น พี วี พี P Damage Bonus อยู่แล้ว อ่าลองมาก็เป็น P Damage Bonus อะไรเงี้ย แล้วก็ดูดเลือด อาจจะแบบ อ่า ใครอยากได้ถึกหน่อยก็มาลงนี้หน่อยอะไรเงี้ย อันนี้พี่เขาก็รีมาจนได้นี่นะ เนี่ยสองข้างเนี้ยที่อยากได้หลักๆ P Pen กับ P Damage Bonus ส่วน skill ก็ มีก็มากดกดไว้อะไรอย่างนี้ มันก็ช่วยได้เยอะอยู่นะจริงๆอ่ะ เนี่ยอย่างกบเนี้ย ถ้าเราไปไปสู้กับคนที่เขาไม่ได้แบบว่าเป็นขั้นสุลต่านจัดๆอ่ะ กบก็กัดเขาตายนะทุกคน เออกดกบกัดทีเดียวตายอ่ะ เออ ก็อย่างไรเราไปอะไรนะไป guild war ใช่ป่ะ เรา มันก็ช่วยเราได้นะ กบไปกัดคนตายเยอะแยะ อืม อืมต่อไปมาพูดถึง skill นะทุกคน อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาอยู่กันที่สนามซ้อมนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะลอง skill บางอย่างให้ดูด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึง skill แต่ละ preset ที่ผมใช้ อ่ามาการอัพ skill คร่าวๆก่อนแล้วกันทุกคนมา ก็อันดับแรกมาเลยเข้าคลาสแรกก็มี O โอ ไอ นะ โอ ไอ นี่ยังไงต้องอัพอยู่แล้ว เพิ่ม Dex อ่า Elemental Arrow Vulture Eye ซึ่งเป็น Passive เหมือนกัน ซึ่ง Vulture Eye เนี่ยก็คือตัว point หลักเลย เพราะว่าตอนนี้ที่มันปรับมาเนาะก็คือ ถ้าเราอยู่ใกล้มอนหรืออยู่ใกล้คนอะไรเงี้ย ถ้าใกล้คนนี่หมายถึงแค่ พี วี พี นะ ส่วนใกล้ส่วน พี วี อี ก็เวลาล่าบอสถ้าเราแบบมีมอนมาอยู่ใกล้หรือเราอยู่ใกล้บอสเกินระยะสี่เมตรเนี่ย มันก็ลด damage เราไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ถ้าไม่มีตัวอะไรอยู่ใกล้เราเลยเนี่ย หรือเราอยู่ห่างบอส เราไม่ต้องแทงบอสเนี่ย เราจะเพิ่ม Final Damage Bonus ไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็คือเยอะมากนะ แต่ลดก็ลดเยอะเหมือนกันนะ อ่ะ ตัวนี้ก็เลยทำ preset ไว้หลาย preset หน่อย เนี่ย ก็จะมีเซตตีบอสไกล ตีบอสใกล้ อ่ะ solo boss นี่ผมก็เป็นคนทำไว้ <laughs> ตอนตอนที่ทำคอนเทนต์ solo boss โอเค ต่อไปพูดถึงเรื่อง skill ต่อ อ่ะ Improve ขายไม่ได้อยู่แล้ว skill buff นะ buff AGI Dex อืม Beastbane Beastbane นี่ก็เพิ่มได้เยอะเลย แล้วแล้วพอ patch ล่าสุดเนาะ มันปรับให้ Dex ของเราอะทำให้อ่าตีพวกเผ่าอะแรงขึ้นไปอีกอะเนี่ยเพิ่มทุกๆหนึ่งอ่าทุกๆร้อยจุดอะ Dex ทุกร้อยจุดเพิ่ม damage อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะก็ทำให้แรงขึ้นเลยอะเวลาเราไปตีพวกเนี่ยปลาพวกอ่าสัตว์ พวกแมลงอะไรเงี้ยก็คือแรงขึ้นเยอะเลย ก็ Focus Shot นี่จริงๆไม่ต้องอัพก็ได้นะทุกคนเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้า point เหลือก็มาอัพก็ได้แบบเวลาเราไปตีบอสใช่ไหมเวลาเราไปดาบแรก ไม่ใช่ดาบแรกหรอกคือตีบอสครั้งแรกแล้วกันแบบจิ้มแรกอะให้เรากด Focus Shot เข้าไปก่อนก็ได้ มันทำให้แรงขึ้นสักสิบวิเนี่ย แค่นั้นเลย แล้วก็ Falcon Mastery ก็อันนี้ก็สำคัญเลย เพราะว่าทำให้นกแรงขึ้น อืม Beast Beat Beast Beat นี่จริงๆไม่ต้องอัพก็ได้ เราไม่ได้ใช้นะ แต่ถ้า skill point เหลือก็อัพก็ได้ อ่ะ เอาหลักๆก่อน Steel Claw Steel Claw นี่ต้องใช้อยู่แล้ว เมื่อใช้ อ่า เมื่อนกออกเนี่ยจะทำให้แรงขึ้นนะ ต่อไป Wind Walk นี่ Wind Walk ก็ต้องอัพอยู่แล้ว ทำให้เดินเร็วขึ้นนะเนาะ แล้วก็มีค่าฟรีด้วยหลบหลีก อ่ะ True Sight True Sight แน่นอน skill หากินเราอยู่แล้ว ยังไงต้องอัพ เพิ่ม P Pen อีก เนี่ย เพิ่ม พี เค เพิ่ม P Pen อันนี้ Multi Firing ไม่ต้องไม่ต้อง เอ โอ อี นะ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว Falcon Assault นี่จริงๆก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะทุกคน เราไม่ได้กดใช้อยู่แล้ว อืม อ่า สาเหตุที่แบบเราไม่ได้ใช้เลยนะ เนี่ย Wiz Beat Falcon Focus เนี่ย หลักๆเลยคือมันจะขัด มันจะขัดจังหวะของสกิล Precision Shot ด้วยทุกคน เพราะในขณะที่เราใช้ไอ้ Precision Shot อยู่เนี่ย เราต้องไม่มีสกิลอะไรมาขัดเลย เพราะถ้าขัดเมื่อไหร่ damage มันจะหายหวบเลย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ต่อไปสกิลนี้ Intimidation จริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องอัพก็ได้นะ ขณะที่ใช้ Falcon Assault หรือ Blitz Beat มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีศัตรูทำให้ศัตรู stun พร้อมทั้งได้รับ damage โจมตีทั่วไป และ damage สกิลของเดนเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็มันขณะที่ใช้สองสกิลนี้เนาะ ซึ่งสองสกิลนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ จริงๆน่าจะไม่ต้องอัพก็ได้นะ เพราะว่าผมว่าไอ้ตรงนี้น่าจะไม่มีผลต่อการโจมตีธรรมดาต่อนกออกธรรมดานะ คิดว่านะ อืม แล้วก็ Ace Tamer Ace Tamer นี่ต้องอัพอยู่แล้ว ทุกครั้งที่ Falcon จู่โจมก็ทุกครั้งที่นกออกไปจิกอ่ะ อ่า ก็ทำให้ พี ที เค จะมี พี ที เค เยอะขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วิ โอเค While Waking อ่า เพิ่ม luck ยี่สิบ แต้ม มีโอกาสเกิดนกออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย เป็น passive เอาจริงอ่ะ ถ้าสปอยเหลือ passive อ่ะ เอาเอาแม่ให้หมดเดือ passive อืม อ่ะ ต่อไปมาที่คลาสสามกันนะทุกคน คลาสสามเลย สกิล Prowling Wolf ก็อันนี้ก็เป็น passive นะทุกคน ยังไงก็ต้องอัพอยู่แล้ว แล้วก็แรงด้วยนะตัวนี้ เมื่อโจมตีทั่วไปมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดเอฟเฟกต์ อ่า เมื่อโจมตีทั่วไปจะทำให้หมาออกเพิ่มขึ้น มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้หมาออก อ่า แล้วเรายิงรัวชิบหายอยู่แล้วอะทุกคน หมาแม่งก็ออกรัวๆเหมือนกัน อืม แล้วก็หลังเกิดเอฟเฟกต์นี้ <coughs> หลังจากหมากัดแล้วเนี่ย ก็จะสร้าง damage กายภาพธาตุ neutral เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี ที เค อีก เมื่อ เอช พี ของเป้าหมายต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก โอ้โห ก็ใช้ได้นะ โอเค ต่อไปก็สกิลนี้ก็ อ่ะ อัพมาก็ดี เอาไว้แบบเวลาเล่นมือเราจะหลบสกิลบอสใช่ไหม แล้วก็พุ่งได้ มันเป็นสกิล dash นะ สกิล dash ไป dash มาอะไรเงี้ย อ๋อ เอาไว้เคลียร์มอนก็ได้นะ จริงๆ เคลียร์มอนที่อยู่รอบๆตัวเราก็ได้ เพราะมันเป็น เอ โอ อี อ่า แล้วก็สกิลพระเอกของเราขาดไม่ได้เลยครับ Precision Shot มันอัพมาด้วยนะ patch เนี่ย patch ล่าสุดเนี่ย อัพมาแรงขึ้นอีกอะแต่จะลด Final เอ เอส พี ดี เรา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่โห แต่ตะกี้ Final เอ เอส พี ดี เรามีเท่าไหร่แล้ว พันสี่ร้อย แล้วบ้างตะกี้ ลด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่งก็ยังตันอยู่อะ เออ อืม ตัวนี้เลยพระเอกหลัก Precision Shot โอเค เวลาจะตี ตีบอสใช่ไหม อันนี้ preset แรกนะ เป็นบอส hunt ระยะไกล หลักๆเลยก็เนี่ยแหละ <coughs> มีแค่นี้เลย Two Side Improve แล้วก็ Precision Shot ปล่อยออโต้เลย ปุ๊บปุ๊บ จบ แค่นั้นเลยทุกคน เนี่ยอันนี้ก็จะมีแบบว่า เนี่ย skill เนี้ย ที่ไว้ dash มันเคลียร์มอนได้ด้วยปุ๊บเห็นปะแรงอยู่อะ skill เนี้ยเออ โอเค ไประยะใกล้ดีกว่า boss hunt ระยะใกล้นะ preset นี้ คือหลักเลยอัพเหมือนกันเลยทุกคน อัพเหมือนกันเลยยกเว้น Vulture Eye Vulture Eye เราจะไม่อัพนะ เพราะว่า เวลาเราตีบอสระยะใกล้หรือเราเป็นคนแทงบอสหรือไปโซโล่บอสเนี่ย หรือแบบไปตีบอสที่มันมีที่มันต้องมีมอนรอบๆอะยังไงก็แนะนำให้ มีอีก preset หนึ่งเราไม่ต้องอัพดีกว่าเว้ยทุกคน คือเราจะได้ไม่ต้องโดนลด damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืม อย่างน้อยก็เป็น damage ที่แท้จริงของเรา ใช่ ซึ่งมันแรงกว่าแน่นอนอยู่แล้ว เพราะมันไม่โดนลด อย่างอื่นก็อัพเหมือนกันเลย อัพเหมือนกันเลยทุกคน อ่ะ ทุกคน preset ต่อไปนะ preset solo boss มันมี skill หนึ่งที่ผมอยากพูดถึงเลยทุกคน ซึ่งผมคิดว่าที่ผมเล่นมา ผมรู้สึกว่ามันมันก็โอเคนะ ช่วยได้ระดับหนึ่ง อืม อ่าเดี๋ยวไปดูกันที่อันแรกกันกัน อ่ะ Vulture Eye แน่นอน ไม่อัพอยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องการ solo boss เนาะ ยังไงบอสมันตีเรา เราไม่ต้องอัพ ได้ไม่ต้องโดนลด damage bonus อืม Arrow Shower ผมอัพมาทำไม ผมอัพไว้เคลียร์มอนไว้ทุกคนอ่ะอย่างสมมติว่าไปอ่าตี Time Holder อย่างเงี้ย ถ้ามันไปเกิดตรงที่ไอตัวอะไรไอตัวที่มันเป็น dancer ที่มันชอบตีเราแล้วเราจะแบบโดนเอฟเฟกต์แข็งอ่ะ เออ ผมก็จะใช้เนี้ยเคลียร์มัน อืม เออ เห็นนะไอเนี้ยไอเนี้ยผมก็ไม่ได้อัพ พวกบีบีเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ skill นี้ทุกคน skill นี้เลย คือ skill เนี้ยมันจะทำให้เราอ่ะยิงแล้วชิ่ง ชิ่งไว้เนี่ย การโจมตีทั่วไปจะยิง Splitting Arrow สร้าง damage Splashing สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าหมายศัตรูในขอบเขต สาม เมตรของเป้าหมาย ยิงเป้าหมายได้สูงสุด สอง ตัว ก็คือเวลาเรายิงออกไปใส่มอนตัวหนึ่งอ่ะ แล้วมันจะมีตัวข้างๆมันในระยะ สาม เมตรใช่ไหม มันก็จะมีธนูเนี่ย ลูกธนูเนี่ยชิ่งไปโดนอีก สอง ตัวไว้ทุกคน แล้วก็สร้าง damage เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่เราทำไปล่าสุดอ่ะ ก็คือสมมติว่าเรายิงตัวนี้ ยี่สิบ ล้านใช่ไหม อ่า damage ที่ออกไปตัวข้างๆเนี่ยก็จะเป็น สอง ล้านอะไรเงี้ยประมาณนั้น อืม สมมติว่าเรา solo boss อยู่เงี้ยเนี่ยสมมติว่าเรายิงตัวเนี้ยปัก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 แล้วแม่งมีมอนเกิดข้างๆข้างๆอย่างเงี้ย มันก็จะ ชิ่งไปโดนปุ๊บปุ๊บอ่า มันก็ไม่น่ารำคาญอะไรใช่ไหมทุกคน เพราะว่าบางทีมอนมันทำให้เราแข็งอะไรอย่างเงี้ย เออ เวลาไปเตรียม Time Holder อย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ ก็ skill เนี้ยช่วยได้ แต่ หลักๆเลยเว้ย ถ้าคุณจะไปตี Morlock คุณอย่าอัพนะ เพราะว่า เวลาไอตัวปลอมมันเกิดอะไอตัวสะท้อนกายภาพ ที่มันเกิดมาข้างๆ Morlock อะ ถ้าชิ่งไปโดนปุ๊บแตกเลยนะ <laughs> เพราะนั้นตอนที่ผม solo Morlock ผมจะใช้อันนี้ไว้ทุกคน เพราะว่ามันจะไม่ได้อัพ skill นั้นไว้ อืม จะใช้เซตนี้ ส่วนเซตนี้ผมจะไว้ใช้แบบ ตี Time Holder แล้วกันหลักๆเลยอะผมสร้างมาเพื่อตี Time Holder จริงๆอะไอไอ preset เนี้ย เพราะว่ารำคาญในพวก Dancer พวกอ่า Wanderer อ่ะเวลาไปตีอ่ะอืมให้มันช่วยเคลียร์แล้วก็ อ๋อ หลักๆเลยเว้ยทุกคนเวลาไปตี Time Holder อ่ะ มันจะมีไอตัวนาฬิกาเกิดขึ้นมาใช่ไหม และไอตัวนาฬิกาทุกคน แม่งเป็น key หลักเลยนะ คือถ้าเราไม่เคลียร์ตัวนาฬิกาไปอ่ะเราจะโดน debuff ไปเยอะมากเว้ยทุกคน ซึ่งไอ skill เนี้ยมันช่วยได้นะ Spitting Arrow เนี่ยมันทำให้เราแบบว่า ไม่โดน debuff เยอะขนาดนั้นนะเออเพราะว่ามันไปเคลียร์เพราะว่ามันชิ่งไปเคลียร์ไอเนี่ย คือ skill มันชิ่งไปเคลียร์ ไอตัวนาฬิกาได้อะเออ เนี่ยในส่วนของอาวุธเงามันก็จะมีตัวเสริมไว้เนี่ย สำหรับไอ้ preset นี้ใช่ผมก็จะใช้นี้ เพราะว่ามันจะเพิ่มสัมประสิทธิ์ขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือแรงขึ้นเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อ่าแล้วก็เพิ่มเป้าที่มันจะชิ่งไปโดนอีกหนึ่งตัวอย่างเงี้ย เออ พออาวุธเงาผมก็จะมาย้ายมาใช้อันนี้สำหรับ skill เอ้ยสำหรับ preset เนี้ยนะอืม โอเค น่าจะครบแล้วนะ หลักๆก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวมา test บอสกันนะ เดี๋ยวเป็นม้าขาวเนาะ ม้าขาวเป็น Shadow เดี๋ยวใช้เป็นธนู Holy แล้วกัน นี่เป็นม้าขาวเวลร้อยนะ เออม้าขาวเวลร้อย ไปเลย auto เลย Improve to size Precision Shot ปึ๊บ ดูเรื่องมันดิทุกคน อันนี้เวลร้อยอ่ะ ปึ๊บแปดวิ แปดวิคือแม่งไม่ลดแล้ว เหมือนน่าจะติด cap ปะติด cap คือคือถ้าออกไปข้างนอกใช่ไหมมันจะติด cap สามนาทีเนาะ ถ้าเราตีบอสไม่ถึงสามนาทีเนี่ย เลือดมันก็จะไม่ลดหวบ แต่ถ้าเลยสามนาทีปุ๊บแม่งก็จะลดหวบเลย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันไหมนะ อ่า แต่ว่า นั่นแหละ มันเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองเลือกเป็นเวลที่มันสูงกว่าแล้วกัน อ่า ร้อยยี่พอดีกว่าร้อยสามสิบมันเยอะไป ยี่สิบสองวิกดใหม่แล้วกันปุ๊บ ไป หนึ่งนาทีเนาะ เอาสักหนึ่งนาที โอเค ได้อยู่เงี้ยหนึ่งนาที น่ายังไม่ตาย เห็นป่ะสังเกตบ้านนกกับโจมตีทั่วไปนี่มันจะไอ้นี่นะ พอๆกันเลยนะ สามพัน สามพันสองร้อย เอ็ม แล้วกันอะ ง่ายๆ สามพันสองร้อย เอ็ม damage ต่อวิ damage รวมก็ปาไปเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง แสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อย เอ็ม โคตรเดือด ก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน ก็ถ้าใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย ผมจะมีการทำคลิปอื่นๆมาตามอยู่แล้ว แล้วก็ อาจจะมีเกมอื่นเล่นเกมอื่น อัดคลิปเล่นเกมอื่นอะไรเงี้ยมาลงด้วยนะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ อาจจะมีเนี่ยโซโล่บอสบอกวิธีตีบอสตัวอื่นๆอะไรอย่างนี้อีกนะ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนาะผมก็ไม่ได้ขับแล้ว แต่ว่าก็มีคนหนึ่งอะขับอยู่เนาะก็เขาไลฟ์สดด้วยนะทุกคนไลฟ์สดใน YouTube นี่แหละ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องไว้ให้นะ เป็นช่องของคุณก๊อปแก๊ปนะ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นช่องไว้ให้แล้วกัน ก็ ถ้าใครอยากดูสดๆ ก็ไปดูได้ที่ช่องนั้นเลย โอเค สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นชมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกคน สวัสดีครับ